สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ออกมากินบรรยากาศนะครับช่วงเย็นๆนะครับ มาบ้านสวนนะครับของปรมาจารย์ใหญ่ด้านกรง นะครับโอ้ดูบรรยากาศครับ เขียวชะอุ่มครับนู่นครับ บรรยากาศดีครับ ไม่รู้ว่า มีใครอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้หรือว่าไปต่อนก ไม่ทราบเหมือนกัน นะ ไม่มีรถสักคันเลยครับแต่ว่านกโอ้โหขันเต็มเลยนะครับ แต่เฉลยบ้างเราต้องไปดูที่กรงรวมครับ ท่านได้มาท่านจะใส่กรงรวมไป กี่แต้มเนี่ย โอ้มีแต้มเดียวครับ นกแต้มเดียว อันนี้กันนกกระจอกนะครับนี่ ตัวอันตรายนะครับ เป็นยังไงสวยไหม ดูลายดูตัวสินกใหม่นี่ เป็นยังไงบ้าง สีออกแดงดีอยู่ครับพี่น้องครับ สวยครับนกตัวนี้ สีสวยนะครับ นะ ยังไงบ้าง ถึงไหนแล้ว ตรงนี้มีกรงไหม อันนี้น่าจะเป็นเจ้าคำแคนครับพี่น้องครับ ใช่หรือเปล่า กรงเจ้าคำแคนนะครับนี่จะไม่รู้ว่า พ่ออูด นั่นหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับ โอ้ไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่นกใหม่ครับ <laughs> มันมืดครับมองไม่เห็น ฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอท่านสักหน่อย นะครับไม่ไปต่อนกก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับด้านล่าง อ๋อ อะไรนี่โอ้ ปากกัดก็มีช่วงนี้ฤดูฝนเนาะ มีใครอยู่เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอสักหน่อยครับพี่น้องครับ โอ้ มาแล้วครับ ปรมาจารย์วันนี้2ต่อนะครับไม่ธรรมดา โอ้ <laughs> ลุงทุงนังครับพี่น้องครับ เอาพ่ออูดสวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ
เป็นไงไปขายของตลาดเย็นแล้วพ่อ
นี่
<laughs> เพิ่งมาใช่ไหม
นักจราจร
มันไหมมันไหม
เปียมันมา
โอ้ ออกสองเลยวันนี้ เป็นไงพ่อช่วงนี้ได้นกได้หนูบ้างไหมนี่ช่วงนี้
ช่วงนี้ ก็ สี่มือห้ามือยังพอ
โอ้ ออกทุกวันไหมนี่
บ่แล้ว
ฮะ
มันค่าก็เฮ็ดงานไปนำแน่มื้อใดมัน
เออกงเป็นไงกง
ไป กงบ่ทันได้แล้ว
มีนั่นไหมล่ะมีออเดอร์ไหม
บ่มี เดี๋ยวนี้บ่ทันมี
ครับ โอ้
ก็ส่ง เหมือนมือ วันหยังล่ะวัน
อ๋อเพิ่งส่งไป ครับ
แล้วก็เฮ็ดไว้บ่ทันได้เข้าก้นมันอยู่สามหน่วย
ไปแถวไหนนี่พ่อไปโซนไหนไปโซนไหน ไปต่อแถวไหนนี่โซนไหนนี่
นี่ละว่านี่ละมองผู้ดินแถวกกขามกกนี่ละ
โอ้ โอ้ ช่วงนี้ก็เห็นว่าได้เชลยอยู่เนาะช่วงนี้เนาะพ่อเนาะเรื่อยๆ กี่แต้มแล้วตั้งแต่นี้มาพ่อเข้าพรรษามานี่
ออกพรรษามีอยู่ สี่ติ
โอ้
หาแต้มเนี่ยนี่
<laughs> มันเห็นหญ้าไงนึกว่าหญ้า มาให้กิน เออตัวไหนเลยนี่
เจ้าคำแค้นนั่นละ
โอ้ ได้ย้ายกรงแล้ว
ย้ายแล้ว
โอ้ โอ้หางหักเต็มที่เข้าสู่นกต่อเต็มที่แล้วตัวนี้ <laughs> ใช่ไหมพ่อ
โอ้คันดีเด้อ
เออปากเบาอยู่แล้วนกตัวนี้นะ ไม่ต้องห่วง
เจ้าสมสปากเจอเด้อ
ครับ
ตัวนึง
ผมก็นึกว่าเจ้าคำแคนอยู่กรงนั้นไม่ได้อยู่กรงนั้นแล้ว ครับย้ายมาอยู่กรงนี้แล้ว
สวยก็ยังตัว
เอาอีกตัวหนึ่งตัวไหนนี่พ่อ
อันนี้สุดรอดตัวนี้
โอ้เจ้าสุดรอเข้าตัวไหนนกป่าวันนี้เข้าตัวไหนพ่อ
เขาตัวนี้มือนี่
โอ้
แต่ว่าเหยียบ อันเหยียบแล้วอันพะเนี่ยดังมาตบให้ไล่ไปขัดเว้ยเสียเลยว่าไปวนจังว่าจะเชียร์เลยไหม
ต้องไปแก้มือใหม่นะนี่
เสียง
เข้าตรงไหนพ่อมันเข้าตรงไหนนกป่า
เขาเหยียบนี่แล้ว
เอ้า พะเนียดไม่ลั่น
พะเนี่ยมันไล่ตัวเนี่ยไล่ตัวนี้มาขัดเนี่ยมันเลยขาดนี่เนี่ยขาดหูตัวนี้ไว้ สายอัน
โอ้
ดังตบเลยมาคล้องตัวนี้ไว้มันเลยบ่หลุดบัดนี้มันเลยฆ่ากัน
อ๋อมันลั่นแล้วแต่มันเกี่ยวไว้
เออค้อนกับเจดีย์ยงที่แล้วมันยุ่มเอามันก็ยังบ่ลั่นเสียงคู่ก็คู่โดนเดียวซั่น
ตรวจสอบขี้ไหมมีขี้ใส่ไปด้วยไหม <laughs> เดี๋ยวไม่เหยียบสักที
บัดไปเบิ่งจังนี้กันไล่มันขัดกันกับด่างไว้เนี่ย
โอ้
โอ้มันเกลียดแต่เนาะวนจังว่าจักเสียเนาะ
เสียงดีไหมนกป่าตัวนี้พ่อ
แม่นเสียงดีเสียงกลางแก ม่วนพร้อม
ครับครับ โอ้
วนหลายเสียเด้หาจังหวะหลายเสียเด้
ครับ
มื้อนี้เข้ามาเหมาะพอดีคือว่ามันเสร็จแล้วเด้อว่า
เพราะว่า เห็นกรงว่างอยู่สองกรงครับผมเดินดูแล้วเมื่อกี้นี่นะครับแน่นอน ครับ โอ้ ไปไงพ่อฝนฝั่งนี้ตกดีไหม
ฝน อยาก นี่มันขึ้นนี่วะ
ที่ไม่ตกใช่ไหมพ่อ ตอนนี้นกใหม่ก็ประมาณ 4-5 ตัวเนาะพ่อเนาะ
นกไม่
ที่ได้มา
เอาให้ลูกไส้มาจาก สารคามตัวหนึ่งมืออื่นเขามาปล่อยปลา
ครับ
แล้วก็ตัวหนึ่งให้ยายหมอน ลกขน
โอ้ <laughs> ไม่ผ่าน
บ่ผ่าน มันแฉะ กันสิปล่อยมันก็สิมาเขาอีกมันก็สิแฉะคือเก่า
อ๋อกลัวมันไปขยายพันธุ์อีก
มันสิขยายพันธุ์
เดี๋ยว <laughs> ทำไมกับข้าว
ตัวหนึงให้ตะซองไป
ครับ เอาเหลือไว้กี่ตัวนี่ถ้างั้นนี่ 3-4 ตัวนี่ที่ได้
นี่นกไม้มี 1 2
ครับ
3 4 5 6 ตัว นกไม้
โอ้เก็บไว้แค่นี้ เลี้ยงหมดก็ไม่ไหวแล้วพ่อเนาะ
ว่าแล้วตัวจังหนึ่งก็ปล่อย ตัวใดมันนั่นแหละก็ปล่อยหนีเอามาขังมันแฉะอะไรก็ปล่อยหนีไป
ครับ ว่างวันนี้ก็เลยออกไปต่อ ออกไปไหนอีกทีนี้
ไปกันหน้าจัก ที่ไปทางไหน มีทางผิด ไปดอกนกมันอยากอึดแล้วนกอยู่น้ำกก
เป็นไงพ่ออาการนกป่าตัวนี้มันยังคึกหรือไม่คึกตัวนี้พ่อ
มันเป็น เขาไปสิเสียงขันใส่กันอยู่แต่ว่าบัดเสียงนกบ้านเขาขันแล้วมันอยากหยุดไปเงียบไปสิ เป็นยังไงมัน
ครับ
มันเกลียดมันลึงไปสิ สังเกตเบิ่ง
ส่วนมากได้มาก็จะเป็นนกอายุเยอะแล้วหรือว่านกรุ่นขึ้นใหม่พ่อนกแบบวัยรุ่นขึ้นใหม่กำลังหัดคูหัดอะไรที่ได้มาพ่อ ส่วนมากได้นกแก่ๆที่ไม่แบบแดงแป๊ดแบบนั่นเลย
ว่า
มีแต่วัยรุ่นใช่ไหมนกส่วนมากวัยรุ่นขึ้นใหม่อย่างนี้ใช่ไหม
แม่น แต่ว่าตัวนี้ที่มันนกมันอายุอยู่ดอกตัวนี้
ตัวไหนพ่อ ขันยัง
เฮ้ยขันแล้ว
ได้มากี่เดือนกี่วันกี่ปีแล้วนี่
มันถึงว่าได้อาทิตย์
โอ้ขันแล้วใช่ไหมพ่อ
แต่มันยังดิ้น
ครับ
อาทิตย์กว่าแต่ตัวนั้นบ่ดิ้นก็ยังเริ่มหางหักแล้วตัวนี้คู่มาเห็นหมดก่อน
ครับ ตัวนี้เฉลยตัวไหนนี่พ่อ
ตัวนี้ของบักกันทุลอของบักกันฟ้าขยัด
ขันแล้วนะครับ
ตัวนั้นจังแม่นของบักปกเล็ก
ก็เป็นธรรมดาแล้วครับผมนกป่าเนาะตัวดิ้นตัวไม่ดิ้นแหละนะครับส่วนมากจะดิ้นแหละพ่อเนาะเป็นธรรมดา
แม่น
เดี๋ยวมันก็อยู่
ที่แรกก็ว่ามันบ่ดิ้นบัดเอาไปมาอยู่อยู่มาก็มาดิ้นดิ้นดิ้นเดี๋ยวมันก็โยกมันขันดังแล้ว
โอ้เริ่มปล่อยเสียงแล้ว
ตัวนี้ก็ขันดังแล้วตัวนี้ก็ดังตัว
อ๋อตัวนั้นผมดูแล้วตัวนั้นมันนิ่งตั้งนานแล้วนั่นนะ
ตัวนั้นก็ขันดังแล้วนั่น ตัวหางว่าท่านหักแก่ๆนั่น
ครับ
มันอย่างว่า ส่งเงินเปียวคือหมู่ปานใดมันส่งนิ่งอยู่
ครับ วันนี้ก็มากินบรรยากาศครับพี่น้องครับค่ำๆนะครับอาจจะมืดไปหน่อยนะครับต้อง ขออภัย นะครับให้พ่ออุดเก็บนกก่อนนะครับ มีไฟไหมล่ะพ่อ มีไหมโอ้โอ้โอ้มีอยู่
เพราะว่ามันจะอ้วนกลับมา ไปกู้มัน
เจ้าอ้วนไปไหนเจ้าอ้วน
ไปกู้มันว่าท่านได้โง่มาเฮียนติ
เท่าไหร่ตอนนี้ราคามัน
ได้บาท80คือว่าท่าน
โอ้
กำลัง
ขึ้นมา80แล้วใช่ไหมพ่อ
<coughs> กำลังขึ้น
<laughs> ตอนไหนจะได้4 บาทเหมือนเก่าพ่อ
พ่อว่าละชาตินี่ พ่ออีกว่า
<laughs> แล้วเลยนะครับผมบ้านผมเรียกว่าแล้วเลย <laughs> เอาก็ไปเรื่อยๆนะพ่อเนาะช่วงนี้โกงขึ้นไว้กี่ใบนะตัวนี้นะ
ขึ้น
ประมาณ
3-4 ใบ ก็เลยว่าให้มันแล้วกันจังให้คู่มา นั่นก็ได้ดอกขันมัน ส่วนมากเขาก็รอแต่ว่ามันแล้วจังเสีย
ครับ
มีหมู่หนึ่งโทรมาว่าหมดไปโกงพ่อว่าซั่นหมดแล้วซั่นดอกกำลังเฮ็ดอยู่เวลากันยากอยู่ว่าซั่น
ครับ ผมก็เลยไม่ได้มาสักทีเพราะว่ามันไปเรื่อย
เดี๋ยว ผมตี ซักไม่ดอกว่าซั่น
ครับมันก็ไม่ใช่แบบว่ากรงจะพังง่ายนะครับกรงมันใช้ได้หลายปีนะ วิธีการดูแลรักษากรงที่ดีที่สุดทำไงพ่ออย่าให้โดนอะไรนะพ่อ
บ่ให้ โดนฝนโดนหยังซั่นแหล้วโดนฝนก็ขึ้นเปีย
ครับ ครับที่แบบว่าพังเร็วที่สุดคือกรงที่โดนฝนใช่ไหมพ่อ
เนี่ย
เนี่ยคือต้องระมัดระวังเลยนะพี่น้องครับฝนนี่คือตัวอันตรายเลยของกรงนะครับพังเร็วนะครับ ซี่กรงก็หักเร็วด้วยนะครับผมโดนฝนโดนอะไรเนี่ยอย่าให้โดนฝนเด็ดขาดนะครับผม โดนแดดนี่ไม่เป็นไรครับโดนแดดยิ่งดีครับไม้นะครับแต่ว่าอย่าให้โดนฝนนะครับถ้าโดนฝนนี่โอ้
ฝนก็ขึ้นขี้เปียขึ้นล่าถ้าก้าวเดียว
ครับผม
เปาะนั่นแหละ
ขึ้นลาแล้วก็เริ่มสีเริ่มเปลี่ยนแล้วพ่ออุ่นเนาะ
เปลี่ยนสี
เป็นสีดำครับทีนี้ จบข่าวเลย นี่แหละก็มาเยี่ยมเยียนกันแหละครับพี่น้องครับ มาหาดู นั่นของดีหรือเปล่าก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่มันคงดูไม่ทันแล้วครับตอนนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวจะมาดูใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่ามาค่ำเหลือเกินเดี๋ยวจะมาใหม่ช่วงที่พ่ออูฐไม่ได้ไปต่อนกครับพี่น้องครับ ก็ เอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
กินข้าวแลงน้ำมันเนี่ย
ฮะ
กินข้าวแลงน้ำมัน
โอ้ให้กินข้าวด้วยเลยวันนี้
ตัวเรียกว่า บอกอ้วนว่าจับไก่ไปต้มในบ้านมีอุปกรณ์
มีน้ำจันไหมล่ะ <laughs> กินไหมน้ำจัน
มันประจำอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ประจำอยู่แล้วนะครับผม
ขาดบ่ได้
เอาโอเคครับผมก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับเนี่ยพูดเรื่องน้ำจันทำไมน้ำลายไหลเดี๋ยวพ่อ คือก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเอสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่ออู๊ดว่า โกงเสียยังไงก็ค่อยว่ากันนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับไปก่อนครับพ่ออู๊ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ